ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับน้องอุ้มอัยยาลา channel นะ
ผู้มีอำนาจแรงฤทธิ์อันแก้วกา พอได้ทราบข่าวสารมิทันช้า ก็
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับอัยยาลา
เสด็จลงมา
channel นะคะวันนี้เรามาที่วัด
อวยพ ร ชัย
ศรีสว่างโคกสะอาดนะคะท่านผู้ชมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะคะท่านผู้ชม
พ่อปู่ชัย มงคลที่รักษา วัดนี้บ้านนี้
วันนี้เป็นพิธีบวงสรวงนะคะบวงสรวงพญานาคนะคะ
เมื่อได้ยินเสียงปีพาท อย่ารอช้าไม่ หยิบเอาทุ่งเงินทุ่งทองมาอย่าช้าใจ มาวางไว้ใกล้ๆในพิธี เทวดาน้อยใหญ่ใต้และบน ก็เหาะขึ้นการประทับทีพระศิวะพระแม่อุมาอย่าช้าที หยิบเอามนต์มนต์น้ำอมฤต พรมน้ำมนต์ให้ศักดิ์สิทธิ์ทุกทวนนา ถ้ามีดอกไม้โปรยอย่ารอช้า โอยรักที่เทวดา โดยเร็ว
นะคะ
จะขออัญเชิญผู้ที่เจริญด้วยบารมีสถิตยังสถานที่พิมานแดนแดนสวรรค์
เนี่ยเนาะ ค่ะเห็นไหมคะ ตรง มีเลขเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ตั้งแต่ชั้นดาวดึงส์จนถึงสิบหกวงบนชั้นฟ้าขออัญเชิญให้ท่านเสด็จลงมาเพื่อจะได้เป็นสักขีพยานในงานพิธีวันนี้
หนึ่งหนึ่งตรงที่จะบรรจุกล่องดวงใจขององค์พญานาคนะคะ ค่ะเห็นไหมคะ นะคะ ปู่ให้เห็นเลย
ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญท่าน
อ่านไปปุ๊บ เห็นเลยใช่ไหมใช่
ทุกท่านทุกชั้นฟ้าทุกราศีให้เสด็จมาในวันนี้ขออัญเชิญเสด็จมาตามลำดับพระนารายณ์ท้าวสักกะเทวราช พระอินทร์พระพรหม
ค่ะท่าน
มาธิราชเจ้าท่านท้าวมาตุลีท่านท้าววรีราช
เห็นหนึ่งหนึ่งอยู่ข้างบนนะคะที่ เนี่ยค่ะ เห็นหนึ่งหนึ่งอยู่ข้างบนแล้วก็มาข้างล่าง
สหัสนัยไตรจึงขออัญเชิญท่าน
ข้างล่าง
ทั้งหลายเสด็จ
ข้างล่าง
ลงมาในวันนี้
ใช่
ให้เหมาะสมกับงานการพิธีตลอดทั้งพระเจ้าที่อันเรืองอำนาจเมื่อได้ยินเสียงข้าพเจ้าเป่าร้องประกาศด้วยใจสะอาดปราศจากราคีจุดจุดธูปหน้ากระถางใหญ่ไว้สิบหกดอกนะครับจุดต่อเลยก็ ครับ อีกทั้งพระแม่ธรณีพระแม่คงคาแม่พระเพิงแม่พระพายที่เคารพพร้อมทั้งพระแม่โพธิ์ศพพระพิรุณอันมีพระเดชพระคุณอันยิ่งใหญ่ข้าพระเจ้ามีใจภักดีศรัทธาข้าทั้งเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาพระยายมราชยมบาลเทวทูตนายทวารขอกับเราปวงข้าพเจ้าในครั้งนี้และข้าพเจ้าจะขออัญเชิญพระราหูพระพิเภกทศกัณฐ์กุมภัณฑ์อินทรชิตรามสูร ท่านท้าวคีรีเนตรท่านท้าวเวสสุวรรณท่านท้าวเวสสุวรรณโนเท่าท่านท้าวหัสกันท่านท้าววิรุณหูท่านท้าววิรุณหกท่านท้าววิรุณปักทั้งอานนตยักษ์อนันตยักษ์ทั้งเพชรพิราบผู้มีคุณขออัญเชิญมาช่วยเจือจุนหนุนนำเหล่าปวงข้าพเจ้า มาปกป้องโพยภัย แก่เหล่าปวงข้าพเจ้าไม่ให้มีทุกโศกโรคภัยมาย่ำยี ขออัญเชิญทุกท่านที่เอ่ยเผยพระนามจงมาประจำยังบริเวณโรงราชพิธีเพื่อมาคุ้มครองปกป้อง อำนวยอวยพรอำนวยอวยชัยให้แก่เหล่าปวงข้าพเจ้าตลอดทั้งข้าพเจ้าจะขออัญเชิญตั้งแต่องค์ปฐมบรมมหาจักรีวงศ์พระมหากษัตริย์ไทย ในแผ่นดินไทยกรุงศรีอยุธยาก็ดีกรุงรัตนโกสินทร์ก็ดีให้แก่เหล่าพวงข้าพเจ้าทั้งหลายให้สมบูรณ์พูนสุขทุกประการเทินอีกทั้งข้าพเจ้าจะขออัญเชิญพญานาคานาคี
ค่ะลูกหลานพญานาคนะคะสายนาคราชนะคะทุกๆคนนะคะ
ท้าวภุชงค์นาคราชท้าวกุณทันนาคราชนาคเวรวิรุณปักนาคราชก็ดีตลอดทั้งนาคีทุกตระกูลทุก
ขอให้ได้เบิกบุญเบิกบารมีไปพร้อมๆกันนะคะ ใน การบวงสรวงครั้งนี้ขอให้มีโชคมีลาภเบิกบารมีไปพร้อมๆกันนะคะท่านผู้ชม
สถานทุกที่ ตลอดทั้งนาควิทยาธรนาคเพชรพยาธรก็ดีในวันนี้เราปวงข้าพเจ้าได้จัดพิธีกรรมบวงสรวงได้จัดบายศรีพรังพญานาคราชพ่อปู่ศรีสุโธนาคราชแม่ย่าศรีอุไรนาคราชในวันนี้ขออริยะ เทียบบริเวณโรงราชพิธีนบัดนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะเอสกริยกมันสกริยเปสกริยกมันสกริยเอสกริย
ค่ะ ประทับร่างแม่จุฬามณีนะคะ แม่ตะเคียนจุฬามณีนะคะท่านผู้ชม ขอให้เบิกโชคเบิกบารมีให้กับท่านผู้ชมแฟนแฟนช่องด้วยนะคะ
เปิดโชคเปิดลาภเปิดเทวสถานเปิดวัดศรีสว่าง
ค่ะ
อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ เปิดจักรวาลสี่ทิศแปดทางให้วัดนี้สถานที่แห่งนี้ให้เจริญรุ่งเรืองในพุทธศาสนา ให้ก้าวหน้าให้รุ่งให้เรืองจะแปลงจะสร้าง จะประกอบสิ่งใดๆบำรุงในพระพุทธศาสนาให้มีปัจจัยกฐินไหลมา เทมา ด้วยเถิดพระเจ้าข้า ให้มี เศรษฐีใจบุญนายทุนใจดีมา หนุนนำค้ำชูวัดวาอารามแห่งนี้ให้วัดวาอารามแห่งนี้เจริญรุ่งเรือง เหนือสิ่งใดๆในผืนโลกปัตตภีนี้ด้วยเถิดพระเจ้าข้า รอประคองด้วยเวลาเขาถอยล่างเดี๋ยวจะล้มหงายเพราะว่าไม่ใช่วงประจำตัวเรา ถ้าไม่ใช่วงประจำตัวเรานี่เวลาถอยล่างนี่จะจะล้มเลยจะล้มเลยต้องรอดูประคอง เอาดอกไม้ให้แม่โปรยด้วย สกรียขออัญเชิญแม่ช่วยโปรยดอกไม้เป็นสิริมงคลให้แก่ วัดวาอารามให้แก่เจ้าของงานเจ้าภาพเจ้าของสถานที่ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ก็ต่อไปก็จุดธูปกำเลยจะได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่เบิงบาดาล เวลาปักธูปนะครับให้ดูระวังจะไม่สตังนะครับจะไม่เงินนะครับให้เก็บเงินด้วยนะครับเก็บเงินคนหนึ่งเก็บเงินเอาพานมาเก็บเลยนะครับ
ค่ะนี่ก็ผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ ที่มาร่วมบุญนะคะช่วยกันปัก
อันตรายนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ธนาคาร
ธูปนะคะเพื่อไหว้
ไม่ค่อยอยากจะ รับเลขเท่าไหร่นะครับ
เครื่องสังเวยนะคะ
ให้เก็บปัจจัยลงมาเลยนะจ๊ะ อันตรายมาก กับธูปนะจ๊ะ ขอถวายเครื่องเซ่นสังเวย แก่ปวงเทพเทวดาครูบาอาจารย์พระอินทร์พระพรหม พระศิวะพระนารายณ์พระพิฆเนศ
เออจะได้มี
เชิญ ด้วยกายวาจาด้วยใจหรือกระทำการ
เยอะ
อธิษฐานไปพร้อมๆกับคุณ
ใดๆอันเป็นการประมาท
ๆช่วยวัด
แม่นะคะ
พลาดพลั้ง
เยอะๆถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อถูกรางวัลที่หนึ่งนะขอสามรางวัลที่หนึ่งเนาะ
รู้เท่าถึงการก็ดีไม่รู้ก็ดีที่มืดก็ดีที่แจ้งก็ดี
ขอรางวัลที่หนึ่งสาธุ
สาธุค่ะอธิษฐานไปพร้อมกับคุณแม่นะคะท่าน
ต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดี
ทานเอาจ้า
ผู้ชมแฟนช่องค่ะ
ทั้งที่
มีแต่สิ่งดีๆเนาะขอถูกรางวัลที่หนึ่งจะได้มาช่วยสร้าง
รู้ชื่อก็ดีไม่รู้ชื่อก็ดีตลอดทั้งเทพ
อ๋อถ่ายรูปหน่อย
ค่ะ
เทวดาที่อัญเชิญมาครบถ้วนก็ดี
ก็ ค่ะก็อธิษฐานไปพร้อมๆ
พี่
ไม่ครบถ้วน
กับพี่ๆแฟนช่อง
อธิษฐาน
ก็ดี
พี่พี่พี่
นะคะ
อย่าได้ถือโทษลงโทษแก่เหล่าปวงข้าพเจ้าทั้งหลาย
อธิษฐานขอให้เจอ ขอให้ท่านให้รางวัลใหญ่เนาะงวดนี้ขอให้ได้รางวัลใหญ่นะคะ
และขอให้ท่านจงมาร่วมโมทนาสาธุการ
จะได้มาช่วยสร้างวัดโคกสะอาด
ค่ะ
อย่าได้ถือโทษลงโทษแก่
เนาะจะได้มาช่วยหลวงพ่อ
ค่ะ
ข้าพเจ้า
ทำบุญทำสร้างโน่นสร้างนี่เนาะ
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้น
ค่ะขอให้รางวัล
ขอ
ไปให้
ที่หนึ่งเข้านะ
ขอให้รางวัลที่หนึ่งนะขอขอ
ข้าพเจ้า
ค่ะ
พี่ขอรางวัลที่หนึ่งเนาะงวดนี้
ให้ข้าพเจ้า
ค่ะขอให้
ได้รางวัลที่หนึ่งสิบสองล้าน
อธิษฐานจิตใจเป็นเป็น
สาธุค่ะสาธุ
<laughs> ดูลอตเตอรี่
ค่ะ
เลขล่างเลขบนด้วยเนาะ
ค่ะสาธุค่ะเนาะค่ะสาธุค่ะ
ทุกอย่างสาธุสาธุค่ะจ้ะ
ค่ะท่านผู้ชมแฟนช่องนะคะอธิษฐานไปพร้อมกับคุณพี่นะคะสายบุญที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะท่านผู้ชมขอให้ได้ทุกๆคนนะคะ
น้ำเทลงไป
ขอให้ได้ทุกคนขนลุกเลยไหม
ค่ะต้องได้
ใหญ่
พี่คะ
ขนลุกเลย
เห็นตรงนั้นไหม
ฮะ อะไรนะ
ตรงข้างหน้าพญานาค
ตรงไหน
ค่ะตรงนั้นนะเห็นเป็นหนึ่งสี่สาม
หลังศีรษะ
มาดูสิคะมาดูค่ะมาดูเลย
ใหญ่ใหญ่เด็ก
นั่น ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหม
ขอกราบอาราธนา
ข้างบนมันจะมีหนึ่งหนึ่งเห็นไหมคะ
เออใช่
นิมนต์
ข้างบนหนึ่งข้างล่างเห็นไหมเป็นหนึ่งสี่สามเห็นไหมคะ
นะครับ พระเดชพระคุณเจ้าที่จะ
ข้างล่างที่เป็น
ข้างบน
รับพระ
ลายปูน
หนึ่งหนึ่งเออข้าง
ไตร
ลาย
บนหนึ่ง
เข้า
ลายปูน
หนึ่งเนาะ
ประจำ
เห็นไหมคะ
ลายปูน
บัลลังก์เทียบที่นะครับก็จะได้ถวายพระไตรนะครับ
ลายปูนที่อยู่ข้างล่างจากช่องช่องหัวใจนะคะ เห็นไหม ที่เป็นลายปูน
ในใครเป็นมคทายกยังอยู่หรือเปล่า
ค่ะ เห็นไหม
อ่ะทายก
แล้วหนึ่ง
ประจำ
เห็นไหมคะ
หนึ่งเห็นเห็นหนึ่งหนึ่งเห็นอยู่นะเนี่ย
ที่ นะครับ
เห็นไหมคะ
หนึ่งหนึ่ง
ถึงถวายพระไตร
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องอุ้มชี้ให้ดูนะคะ
โอ้ยขนลุกเลย
เอาได้หาเก้าอี้ไปลองแล้วก็ขึ้นยื้อเอา
เนาะ คุณพี่เห็นหรือยัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นะครับ
<laughs>
ถ้า
ค่ะขนลุกเนาะ
ขนลุกเลยเนี่ยพี่ขนลุกเลยนะ
ปัจจัยที่ เราบวงสรวงเราจะ
<laughs> ค่ะเนาะ
ขนลุกเลยอ่ะ
ถวายก็
ขอ
โอ้
ถวาย
ให้ทุก
ท่านโอ้ในขนลุกเลย
เลยนะครับ
ท่านให้จริงๆ
ให้เก็บมาให้หมดเลยนะครับปัจจัยที่อยู่ที่บายศรีนะครับเก็บมาให้หมดเลยอันตรายเดี๋ยวปลิว
เห็นเห็นเห็น หนึ่งสี่สาม หนึ่งสี่
หนึ่งสี่สาม
ลงหมด
นี่สี่สามนี่
นะคะค่ะ
เพราะว่ามีตาพระเจ้าแผ่นดินนะครับเดี๋ยวคนจะเหยียบ
ค่ะค่ะเชิญค่ะ สาธุอู้ขนลุก
นะครับจะเป็นบาปเป็นกรรม
ขนลุกไปทั้งตัวเลยนะคะท่านผู้ชมแฟนช่อง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะ
ซึ่งเป็นพ่อบ้านพ่อเมืองเรานะครับ
นี่แหละ
ครับเก็บเก็บลงมาทั้งหมดเลยนะ
อืม
ถ้ามองอย่างนี้มันถึงจะเห็น
ครับ ถ้าจะถวายหลวงพ่อก็ถวาย
ค่ะถ้าอยู่ไกลๆอย่างนี้เห็นเนาะ
เออถ้าอยู่
ถ้าถ้ามา
จตุปัจจัย
ใกล้ๆ
ยืนอยู่ตรง
ร่วม
เออ
นี้เห็น
กันไปเลย
ถ้าอยู่อย่างนี้จะเห็นนะ
ถ้าไปใกล้ๆมองไม่เห็นอยู่
นะครับ
มองมองใกล้ๆไม่เห็นถ้ามองอย่างนี้จะเห็นไหม
ไกลๆไม่เห็น ค่ะ อืม
ข้างบนข้างบนก็หนึ่งหนึ่งเห็นไหมล่ะ
หนึ่งหนึ่งสี่สามนะ
หนึ่งมาทางล่างข้างบน
ใช่ค่ะหนึ่งข้างบนก็หนึ่งหนึ่งค่ะ
หนึ่งมาล่างบนข้างบนก็หนึ่ง
หนึ่งค่ะ
หนึ่งสี่สามใช่
หนึ่งสี่สามโอ้นะคะ
สาธุท่านให้แล้ว
สาธุขอเบิกบุญบารมีนะคะ องค์ปู่นาคราชนะคะ ลูกหลานมาคะทุกๆเหล่านะคะ ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ สาธุค่ะ
ในเมือง
ที่อยู่ในเมืองอยู่สุรินทร์ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่อยู่สุรินทร์พี่อยู่สุรินทร์
ได้ตลอด
เออพี่ชอบเดินทำบุญเนาะพี่ได้อยากบุญกุศลที่พี่ทำนั่นแหละพี่เดินชอบทำโรงทานทำอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ งวด ค่ะสา
ได้โชคพี่ก็ไปถวายพระพี่สร้างห้องน้ำให้วัดอะไรเงี้ยพี่ไปสร้างห้องน้ำสร้างอะไรพี่สายบุญไง
อ๋อ ค่ะ
เดินสร้างห้องน้ำนี่เดี๋ยวกฐินก็จองปีละสามวัด
ขอเรียนเชิญนะครับมคทายก
ผ้าป่าก็ปีละสามวัดเดี๋ยวจะไปสร้างห้องน้ำที่นครสวรรค์
บ้านเราจะเรียกมคทายก
เขาขอเขาขอส่วนบุญไงเขาขอให้ไปช่วยทำให้
แต่แถวโคราชจะเรียกพ่อทายก
เดี๋ยวพี่ก็จะไปทำให้เดี๋ยวงวดนี้ถูกสิบสองล้าน
พ่อพราหมณ์พ่อทายก
สาธุ <laughs> ค่ะขอให้ได้
หนึ่งสองสามนี่นะ
ร่วมกัน
จ๊ะ หนึ่งสองสามเออหนึ่งสี่สามอุ้ยเนี่ย
ถวายเลยนะครับ
อืมนี่
ไปเขียน ไปพูดหนึ่งสองสามไม่ใช่สองสามจะมาบอก
อืม จ้ะ
ถ้าพี่พูดอะไรจะเป็นจริงเด้อ
หนึ่งสองสาม
ซื้อไปด้วยนะหนึ่งสองสาม
ค่ะกันไว้นะคะเนาะ
กันไปเด้อ
กันไว้หนึ่งสองสามแต่ว่าพี่เห็นหนึ่งสี่สามเนาะ
หนึ่งสองสามเออเออหนึ่งหนึ่ง นั่นใหญ่
ค่ะ
ใหญ่เบิ่งบ่เห็นดอกใหญ่บ่บ่มีบุญบ่ได้ดอกบางคนมีบุญน่ะหนึ่งสองสามจ้ะหนึ่งสองสามกับหนึ่งสี่สามเด้อ
ค่ะ นะคะกับพี่ถูกมาทุกงวดเนาะ
หนึ่งสาม พอพี่ถูกทุกงวดเดี๋ยวงวดนี้จะได้เขาดูเด้อ
สาธุเนาะ ค่ะ
เดี๋ยวโทรไปหาพี่เลยเดี๋ยวพี่ให้เบอร์โทรไว้พี่ชอบทำบุญ
ค่ะโอเคค่ะ สาธุสาธุค่ะ
เดินสายทำแต่บุญ จ้าสาธุสาธุคนลุกเลยเนี่ยคนลุก
อนุโมทนาสาธุนะคะสายบุญนะคะสายบุญสายหลวงปู่สายพญานาคเนาะ
หนึ่งสี่ หนึ่งเมื่อกี้พี่พูดอะไรหนึ่งสองสามใช่ไหม
หนึ่งสองสามแล้วหลุดปากมานะคะ
เดี๋ยวจบ
ค่ะ
ฮะเออน้อง